ก็อยู่ที่เราจะมองนะว่าเราอยากได้โฆษณาเท่าไหร่ แต่ว่าที่สำคัญคือคลิปยาวนะมันจะเป็นคลิปที่มีเนื้อหาสาระนิดนึง นะเผื่อว่าคนที่เข้าเข้ามาฟังนะจากโปรไฟล์หรือจากเพจถ้าเป็นจากเพจเนี่ยสามนาทีขึ้น นะส่วนในโปรไฟล์ นะฮะส่วนในโปรไฟล์ท่านที่เปิดโหมดมืออาชีพในโปรไฟล์ในโดดเด่นเนาะให้มันน่าสนใจครับก็อยู่ที่การออกแบบหรือการที่เราจะถ่ายทอดยังไงแค่นั้นเองซึ่งผมก็พยายามพัฒนาอยู่นะครับก็ตอนนี้ก็แล้วก็จะมีโฆษณาลงก็ฝากให้กับทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทั้งคนที่ผ่านการสร้างรายได้และยังไม่ผ่านการสร้างรายได้นะครับผมสู้ๆครับผมจากโปรไฟล์หรือจากเพจถ้าเป็นจากเพจเนี่ยสามนาทีขึ้น นะส่วนในโปรไฟล์ นะฮะส่วนในโปรไฟล์ท่านที่เปิดโหมดมืออาชีพในโปรไฟล์นะครับในวันนี้นะครับก็ จัดหนักจัดเต็มทำให้เต็มที่กันแล้วกันนะครับเท่าที่เราจะทำได้ นะแล้วก็อย่าลืมนะครับภารกิจเรา ภารกิจหลักโฆษณาลงสักหนึ่งตัวอะไรประมาณนี้ก็อยู่ที่เรากรณีที่คนผ่านการสร้างรายได้ เราผ่านการสร้างรายได้หรือยังหรือยังไม่ผ่าน นะครับถ้าเราไม่ผ่านการสร้างรายได้ ควรทำเยอะๆไว้ก่อนผมมองนะ มันจะได้สะสมที่หลายๆท่าน ต้องมองว่าท่านทำ ในรูปแบบก็ใช้นาทีมากนะครับมันก็จะมีโฆษณาลงมากมันก็จะมีผลที่มันเชื่อมโยงกันเองครับอยู่ที่เราจะเอาแบบไหนแค่นั้นเอง นะบางครั้งการสวัสดีครับวันศุกร์นะครับสุขเช่นกันนะครับสวัสดีครับ การทำคลิปเนี่ยถ้าเป็นคลิปยาวนะครับเพื่อที่เราจะได้โฆษณาลงเนี่ยท่านชอบแต่ที่สำคัญคลิปคนจะต้องมีสาระนะครับคนนี้ต้องมีสาระนะมากขึ้นนะครับถ้ามีโฆษณาลงไปตัวเพราะว่าเราทำคลิปยาวที่มีสาระแล้วท่านชอบแต่ที่สำคัญคลิปคนจะต้องมีสาระนะครับคนนี้ต้องมีสาระไม่ผ่านการสร้างรายได้ผมคิดว่าในมุมมองผมนะผมว่าคนจะทำสักสามนาที สามนาทีนะครับมันน่าจะดีหรือห้านาทีมันน่าจะดีเพราะเป็นการสะสมทำคลิปยาวให้มีนาทีเยอะมันจะได้นาทีสะสมนะครับแล้วก็หลายๆท่านเข้ามาชมนะครับเขาก็ จะช่วยให้นาทีเรามากขึ้นแต่หากว่าเราทำคลิปโปรไฟล์นะ ถ้า ท่านผ่านการสร้างรายได้แล้ว มีโฆษณาลงแล้วก็อยู่ที่เราว่าถ้าเราทำคลิปจะโดดเด่นเนาะให้มันน่าสนใจครับก็อยู่ที่การออกแบบหรือการที่เราจะถ่ายทอดยังไงแค่นั้นเองซึ่งผมก็พยายามพัฒนาอยู่นะครับก็ตอนนี้ก็เราผ่านการสร้างรายได้หรือยังหรือยังไม่ผ่าน นะครับถ้าเราไม่ผ่านการสร้างรายได้ ควรทำเยอะๆไว้ก่อนผมมองนะ มันจะได้สะสมเขากำหนดให้ในการทำคลิปเป็นคลิปยาวเนี่ยต้องสามนาทีขึ้นนะต้องสามนาทีขึ้น น้อยกว่าสามนาทีจะไม่ได้ตรงนี้นะครับซึ่งหลายนาทีไงครับถ้าเราทำน้อยแล้วเมื่อไหร่นาทีมันจะขึ้นใช่ไหม แต่ถ้ากรณีท่านผ่านการสร้างรายได้แล้วมีโฆษณาลงแล้วอันนี้ก็อยู่ที่ ท่านอยากนาทีเพราะท่านยังไม่มีโฆษณาลงนะครับก็ โดยรวมแล้วก็อยู่ที่ท่านจะต้องพิจารณาดูว่าท่านอยากได้แบบไหนเนาะ <laughs> อยากได้แบบไหนเอาที่ได้โฆษณากี่ตัว ถ้าหนึ่งตัวท่านก็ทำสั้นๆ แต่ถ้าต้องการโฆษณาสองตัวสามตัวท่านก็ทำทำสักหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีครึ่งหรือสองนาทีก็ได้อย่างเงี้ยครับมีหลายท่านได้ทักเข้ามานะครับแล้วสอบถามว่าเอ๊ะการทำคลิปเนี่ย คลิปยาวนะ คนจะทำมากหรือน้อยดี โดยก็อยู่ที่เราจะมองนะว่าเราอยากได้โฆษณาเท่าไหร่แต่ว่าที่สำคัญคือคลิปยาวนะมันจะเป็นคลิปที่มีเนื้อหาสาระนิดนึง นะเผื่อว่าคนที่เข้าเข้ามาฟังที่หลายๆท่าน ต้องมองนะว่าท่านทำ ในรูปแบบท่านมือใหม่อาจจะยังไม่รู้ว่า เราเปิด โหมดมืออาชีพจากตัวไหนนะครับก็ลองไปดูว่าจากโปรไฟล์หรือจากเพจ แล้วก็จะมีโฆษณาลงก็ฝากให้กับทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทั้งคนที่ผ่านการสร้างรายได้และยังไม่ผ่านการสร้างรายได้นะครับผมสู้ๆครับผมนาทีเพราะท่านยังไม่มีโฆษณาลงนะครับก็ โดยรวมแล้วก็อยู่ที่ท่านจะต้องพิจารณาดูว่าท่านอยากได้แบบไหนเนาะ <laughs> อยากได้แบบไหนเอาที่มีหลายท่านได้ทักเข้ามานะครับแล้วสอบถามว่าเอ๊ะการทำคลิปเนี่ย คลิปยาวนะ คนจะทำมากหรือน้อยดี โดมสวัสดีครับวันศุกร์นะครับศุกร์เช่นกันนะครับสวัสดีครับ ได้โฆษณากี่ตัว ถ้าหนึ่งตัวท่านก็ทำสั้นๆ แต่ถ้าต้องการโฆษณาสองตัวสามตัวท่านก็ทำทำสักหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีครึ่งหรือสองนาทีก็ได้อย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่ถ้าคลิปยาวเนี่ยเพราะผมเปิดเปิดโหมดในรูปแบบของโปรไฟล์ ผมก็จะทำประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีประมาณนี้ครับซึ่งมันก็จะอยู่ในระยะเวลาท่านมือใหม่อาจจะยังไม่รู้ว่า เราเปิด โหมดมืออาชีพจากตัวไหนนะครับก็ลองไปดูว่าจากโปรไฟล์หรือจากเพจ ที่จะ เชิญชวนให้เพื่อนๆเรา ฟังจนจบไหมฟังจนมีโฆษณาไหมมันก็อยู่ที่ที่เราจะนำเสนอคลิปให้มันให้มัน อย่างผมเนี่ยผมก็ทำประมาณสามนาทีห้านาทีก็จะมีโฆษณาลงประมาณสามตัวสองตัวหรือสามตัวประมาณนี้ครับเท่าที่ผมดูนะเท่าที่ผมดู อย่างผมเนี่ยผมก็ทำประมาณสามนาทีห้านาทีก็จะมีโฆษณาลงประมาณสามตัวสองตัวหรือสามตัวประมาณนี้ครับเท่าที่ผมดูนะเท่าที่ผมดู มีประเด็นที่ฟังแล้ว ทุกคนเอาไปประยุกต์ใช้ได้ทุกคนมีความรู้มีความสุขว่าอ๋อมันต้องเป็นแบบนี้ ทุกคนเปิดโหมดมืออาชีพจากโปรไฟล์หรือเปิดเปิดโหมดมืออาชีพจากเพจ นะครับถ้าเราเปิดโหมดมืออาชีพจากเพจเนี่ย ต้องทำให้เสร็จก่อนนะครับ หรือว่าท่านไม่ติดภารกิจก็ทำให้เต็มที่นะครับความสำเร็จมันก็จะมามีหลายท่านนะครับมือยาวเนี่ย ยาวหลายนาทีเนี่ย สามนาทีเนี่ยอาจจะมีโฆษณาลงตั้งแต่ตอนแรกระหว่างกลางและ ตอนท้ายประมาณนี้ครับ ต้องทำให้เสร็จก่อนนะครับ หรือว่าท่านไม่ติดภารกิจก็ทำให้เต็มที่นะครับความสำเร็จมันก็จะมามีหลายท่านนะครับมือท่านชอบแต่ที่สำคัญคลิปคนจะต้องมีสาระนะครับคนนี้ต้องมีสาระ ได้รอยยิ้ม นะครับถ้าคลิปมันสร้างรอยยิ้มเนาะหรือถ้าเป็นคลิปเฮฮาทุกคนมันสนุกตรงนี้คือคำตอบสุดท้ายของการทำคลิปยาว ที่ มีสาระอันนี้ก็คือมุมมองว่าท่านต้องการโฆษณากี่ตัวซึ่งการมีโฆษณาลงหลายตัวก็จะมีผลต่อ รายได้เนาะที่มันอาจจะ ทำให้เรามีรายได้ยาวเนี่ย ยาวหลายนาทีเนี่ย สามนาทีเนี่ยอาจจะมีโฆษณาลงตั้งแต่ตอนแรกระหว่างกลางและ ตอนท้ายประมาณนี้ครับทำคลิปยาวให้มีนาทีเยอะมันจะได้นาทีสะสมนะครับแล้วก็หลายๆท่านเข้ามาชมนะครับเขาก็ จะช่วยให้นาทีเรามากขึ้นแต่หากว่าเราทำคลิปผมสวัสดีครับวันศุกร์นะครับสุขเช่นกันนะครับสวัสดีครับ โฆษณาลงสักหนึ่งตัวอะไรประมาณนี้ก็อยู่ที่เรากรณีที่คนผ่านการสร้างได้ ก็อย่างน้อยเนาะ อย่างน้อยก็ ยี่สิบสามสิบวินาทีก็ได้ นะครับแต่ให้จะให้ดีก็เก้าสิบวิโปรไฟล์นะ นะถ้า ท่านผ่านการสร้างรายได้แล้ว มีโฆษณาลงแล้วก็อยู่ที่เราว่าถ้าเราทำคลิปยาวก็อย่างน้อยเนาะ อย่างน้อยก็ ยี่สิบสามสิบวินาทีก็ได้ นะครับแต่ให้จะให้ดีก็เก้าสิบวิก็ได้โฆษณากี่ตัว ถ้าหนึ่งตัวท่านก็ทำสั้นๆ แต่ถ้าต้องการโฆษณาสองตัวสามตัวท่านก็ทำทำสักหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีครึ่งหรือสองนาทีก็ได้อย่างเงี้ยครับท่านชอบแต่ที่สำคัญคลิปคนจะต้องมีสาระนะครับคนนี้ต้องมีสาระนะเราผ่านการสร้างรายได้หรือยังหรือยังไม่ผ่าน นะครับถ้าเราไม่ผ่านการสร้างรายได้ควรทำเยอะๆไว้ก่อนผมมองนะ มันจะได้สะสมเปิดโหมดมืออาชีพจากโปรไฟล์หรือเปิดเปิดโหมดมืออาชีพจากเพจ นะครับถ้าเราเปิดโหมดมืออาชีพจากเพจเนี่ย ยาวเนี่ย ยาวหลายนาทีเนี่ย สามนาทีเนี่ยอาจจะมีโฆษณาลงตั้งแต่ตอนแรกระหว่างกลางและ ตอนท้ายประมาณนี้ครับ ครับสวัสดีวันศุกร์ครับวันนี้วันศุกร์นะครับก็ ขอให้ทุกท่านนะมีความสุขนะครับในการสร้างรายได้ นะครับมาจากโปรไฟล์หรือจากเพจถ้าเป็นจากเพจเนี่ยสามนาทีขึ้น นะส่วนในโปรไฟล์ นะฮะส่วนในโปรไฟล์ท่านที่เปิดโหมดมืออาชีพในโปรไฟล์ในโฆษณาลงสักหนึ่งตัวอะไรประมาณนี้ก็อยู่ที่เรากรณีที่คนผ่านการสร้างได้และแล้วก็จะมีโฆษณาลงก็ฝากให้กับทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทั้งคนที่ผ่านการสร้างรายได้ และยังไม่ผ่านการสร้างรายได้นะครับผมสู้ๆครับเขากำหนดให้ในการทำคลิปเป็นคลิปยาวเนี่ยต้องสามนาทีขึ้นนะต้องสามนาทีขึ้น น้อยกว่าสามนาทีจะไม่ได้ตรงนี้นะครับซึ่ง มาจากโปรไฟล์หรือจากเพจถ้าเป็นจากเพจเนี่ยสามนาทีขึ้น นะส่วนในโปรไฟล์ นะฮะส่วนในโปรไฟล์ท่านที่เปิดโหมดมืออาชีพในโปรไฟล์เนี่ยอย่างผมเนี่ยผมก็ทำประมาณสามนาทีห้านาทีก็จะมีโฆษณาลงประมาณสามตัวสองตัวหรือสามตัวประมาณนี้ครับเท่าที่ผมดูนะเท่าที่ผมดู ก็โอเคอยู่ นะครับมันก็อยู่ที่ว่าเราผ่านการสร้างรายได้หรือยังไม่ผ่านการสร้างรายได้กรณีที่ท่านเปิดโหมดโหมดมืออาชีพก็ใช้นาทีมากนะครับมันก็มีโฆษณาลงมากมันก็จะมีผลที่มันเชื่อมโยงกันเองครับอยู่ที่เราจะเอาแบบไหนแค่นั้นเอง นะบางครั้งการ ก็โอเคอยู่ นะครับมันก็อยู่ที่ว่าเราผ่านการสร้างรายได้หรือยังไม่ผ่านการสร้างรายได้